เอาล่ะฮะวันนี้เราก็อยู่กันในเกมสุดว้าว Dragon Nest สอง Evolution นะครับเป็นเกมจากซีรีส์ Dragon Nest สุดอลังการงานสร้างในสมัยหนุ่มๆเลยตำนาน Dragon Nest ใครหลายๆคนก็น่าจะเล่นก็น่าจะผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแหละช่วงหัวเกรียนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีคนเล่นไม่มากก็น้อยแหละนะครับซีรีส์ Dragon Nest เนี่ยแล้วก็ในปัจจุบันเขาก็ได้ทำ Dragon Nest สอง ออกมาให้เราเล่นกัน port ลงมือถือด้วย เขาก็ยังคงคอนเซปต์ของ Dragon Nest อยู่นะก็คือเป็นรูปแบบของ เอ็ม เอ็ม โอ ตะลุยด่านตะลุย map หรือว่าตะลุยดันนะครับก็พาเพื่อนจัดทีมลงดัน พี วี พี เนี่ย Dragon Nest เนี่ยคือมีพร้อมมีหมดเลยแล้วก็ในวันนี้เนี่ยทำไมผมถึงมา cast ใช่ไหมทางเกมเนี่ยครับเขามี challenge ให้ผม มี challenge ร้อยวันให้ผมเพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยเขาครบกำหนดร้อยวันแล้วไงวันนี้คือเป็นวันที่หนึ่งร้อยโอ้โหยินดีกับทางตัวเกมด้วยนะครับที่เปิดมาหนึ่งร้อยวันแล้วนะฮะแล้วเขาก็มี challenge บอกจานลงดันใหม่ให้หน่อยอยากจะรู้ว่าแบบจารย์หมีจะแน่สักแค่ไหนกันเชียวดัน Flame Dragon โอ้โห <laughs> end game เลยนะ
ไอ้สอง
จากที่ ไอ คิว ผมเนี่ยผมได้เล่นตั้งแต่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆเลยคือผมไม่ได้ cast ในช่องหรอกแต่ผมก็เล่นอยู่ผมคิดว่าผมก็ยังไหว แล้วก็ challenge ที่เขาให้มาเนี่ยคือให้ผมเนี่ยยืนในดันหนึ่งนาทีครึ่งขึ้นไป คือมันแค่หนึ่งนาทีครึ่งเองอะครับน้องๆคือมันก็ง่ายไปหรือเปล่านะครับ challenge หนึ่งร้อยวันก็หนึ่งนาทีครึ่งเท่าไหร่หนึ่งนาทีสี่สิบก็หนึ่งร้อยวิพอดีเป็น challenge หนึ่งร้อยวันในวันนี้แต่ก่อนที่เราจะไปเล่น challenge กันเนี่ยเราไปดูอัปเดตของเกมกันดีกว่าว่าวันนี้ครบหนึ่งร้อยวันแล้วเนี่ยทางตัวเกมเนี่ยมีอัปเดตอะไรสำคัญบ้างอย่างแรกเลยทุกคนนี่เลยที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตรงนี้นะแฟชั่นโอ้โหแฟชั่นสุดจะว้าวนะฮะแฟชั่น Moon Palace นะครับก็เป็นแฟชั่นงานเต้นรำจันทรานะดูจากชื่อไทยด้วยตึงหรือเปล่าแฟชั่นเนี้ยเป็นแฟชั่นใหม่ในตอนนี้เลยใหม่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่น <laughs> ไม่รู้ใหม่หรือเปล่าแต่เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันดีกว่านะครับว่าแฟชั่นเนี้ยบวก status อะไรบ้าง มาที่พิเศษเลยนะครับแล้วก็ไปที่งานเต้นรำจันทรานี่เลยทุกคนนะครับวิธีการหาแฟชั่นนี้เนี่ยเราก็จะหาได้จากตรงนี้นั่นแหละนะจะเปลี่ยนจากเพชรม่วงไปเพชรน้ำเงินได้เราก็เปย์เพชรน้ำเงินเพื่อเอาแฟชั่นหัวชั่นตัวส่วนขาส่วนอาวุธแนะนำเลยไอ้นี่ของชิ้นนี้ดีมากนะกระตุยกระตุยจันทราดีมากเป็นอาวุธนะนะ status ล่ะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมาที่ตัวละครเลยมาที่รูปลักษณ์เลยคลังเสื้อผ้านี่เลยทุกคนนะครับมีด้วยกันอยู่สองชุดใหญ่ๆนะฮะก็คือชุดนี้เลยชุดแรก Romantic Date Set นะครับนี่คือชุดแรกในอีเวนต์นี้ที่เข้ามาแถมดูสถานะก็ได้ด้วยเนี่ยเนี่ยดูรายละเอียดเซตดูดิ ก็อาวุธเนี่ยจะเพิ่มหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วก็เพิ่ม เอช พี ป้องกันด้วยหลักๆก็จะเพิ่ม เอช พี ป้องกันนั่นแหละแนะนำว่าใครที่เล่นเกมนี้เนี่ยต้องหาแฟชั่นอะไรก็ได้อะแฟชั่นนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นแฟชั่นใหม่ไงอีกเซตหนึ่งก็เป็นเซตนี้ทุกคนนี่ ชุดงานเต้นรำจันทรานะครับ เซตนี้เป็นเซตหลัก ก็คือชุดน้องกระตุยที่มีหัว นี่ผมเล่นเป็น Cleric ไง ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นอาชีพ Warrior หรือว่าเป็นพวก Sorcerer เนี่ยจะเป็นยังไงจะแต่งยังไง แต่ถ้าเป็น Cleric เนี่ยจะมีหูกระตุยสองข้างข้างบนนะครับ ดู status ของชุดนี้หน่อยนะ status ของชุดนี้เนี่ยก็เหมือนกันนะครับ จะเน้นไปที่ เอช พี กับป้องกันแล้วก็ Attack หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รู้สึกว่า status จะเท่ากันเลยปะเท่ากันเลยนะครับทั้งสองเซตนะ ใครชอบเซตไหนก็ไปใส่ก็ได้หรือว่าจะ mix เอามาใส่กันก็ได้
Okay.
แล้วก็ของตกแต่งของตกแต่งเนี่ยมันก็จะมีอันใหม่เข้ามาก็คือปีก ปีกที่เบิ้มคือลือ <laughs> อันนี้เลย เหมือนกับว่าอันเนี้ยมันจะทั้งเป็นจันทราด้วย แล้วก็เป็นเหมือนฮาโลวีนด้วยปะเพราะว่ามันใกล้แล้วไง ก็ติดไปนะครับ สุดจะงามแต่ผมชอบปีกเล็ก <laughs> แต่ปีกใหญ่ก็เท่นะฮะแล้วก็มีหางอ่ามีหางแล้วก็มีบนใบหน้าเป็นรอยสักอะนะก็อยู่ใน patch นี้ด้วย นี่ก็คือแฟชั่นใน patch นี้นะครับทุกคนแล้วก็ใส่ได้กับทุกอาชีพด้วยนะแฟชั่นเนี่ย ระบบที่สองเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดนะก็คือระบบอันนี้ ผมว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่เคยมีไง ก็คือระบบคืนชีพ Dragon Awakening เอ็น พี ซี นะครับ หรือว่าระบบคืนชีพมังกรเนี่ย คิดว่าแต่ก่อนไม่มีนะไม่เห็น ก็เป็นระบบที่เราสามารถเอาเนี่ยทั้งสามหน่อเนี่ยก็เป็นมังกรในตำนานนะนะ ก็จะมี Gold Dragon ก็คือตัวแรกนี้ใช่ไหมเกเลนใช่ไหมแล้วก็มี Black Dragon Velgos นะครับนี่เลย ผมชอบตัวนี้สุด Black Dragon ตัวนี้ในตำนาน แล้วก็ตัวที่สาม Silver Dragon Algeta นะครับ หรือว่า Algenta นะ ก็เป็น Silver Dragon ในตำนานอีกหนึ่งตัวนะครับ ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม status ให้กับตัวละครต่างกันด้วยนะ จากที่ผมดูมาเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้จะเน้นไปที่ power เลยพลังเลย เพราะว่าพลังเนี่ยบวก สี่ร้อย ไงคือเยอะสุดนะ ถ้าเป็นตัวของ w e l g o s เนี่ยจะเน้นที่ AGI นะ ส่วนตัวนี้ผมเล่น Cleric ผมจะใส่ตัวนี้ด้วยเน้น INT เพิ่ม INT สี่ร้อย เลยนะครับ ก็จะใส่ตัวนี้ไปนะฮะ ส่วนค่าอื่นเนี่ยเหมือนกันแทบจะเหมือนกันเลยนะ มีแค่แบบเปลี่ยนแค่บางค่าเองดูทางขวามือนะฮะ อย่างเช่นอันนี้ก็บวกพลังจริงๆ แล้วมันบวกทุกค่าแหละนะฮะ แต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะเด่นไปทางด้านไหน ถ้าเป็น Cleric เนี่ยผมว่าเน้น INT เนี่ยแหละน่าจะโอเค แล้วก็รู้สึกถ้าเราใส่เป็นแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะบวกเห็นปะดูตรงนี้ก็ได้ง่ายๆนะครับนี่เลยอ่าจะบวก Final Damage กับ INT ผมจะใส่ตัวนี้ละกัน Final Damage ก็เป็น damage ที่แรงนะครับ เป็น damage สุดท้ายอะนะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการผูกมัดก็คือ damage เมื่อเรากดใช้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงนี้นี่เห็นไหม มันก็จะใช้แล้ว อือนี่ไง แล้วก็ damage เนี่ยเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน แล้วก็ cooldown อยู่ที่ หกสิบ วินะฮะ นี่เลยนะครับ เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์หมื่นหกพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แรงมากนะฮะ คือตีอ่ะ ตีมอนตายแน่นอน ตุ๊บเดียวตายแน่นอนแต่ต้องรอหกสิบวิ และวิธีปลดเนี่ยก็คือจะปลดตามเนื้อเรื่องนั่นแหละเป็น quest เนื้อเรื่องนะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยสามารถเพิ่มความสัมพันธ์หรือว่าอัพเวลได้นะเนี่ยจนถึงเวลยี่สิบก็จะได้แบบ status เพิ่มเติมของฮีโร่เราด้วยนะแล้วก็สี่สิบนะครับตอนนี้อยู่สองค่ามั้งไม่แน่ใจว่าในอนาคตจะมีหกสิบ แปดสิบหรือเปล่านะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาพวกเหล่าแก๊งในตำนานเนี่ยแก๊งมังกรเนี่ยไปทำ challenge หนึ่งร้อยวันด้วยเดี๋ยวเราจะไปลอง skill ให้ดูแล้วกันนะว่ามันแรงขนาดไหนคือไปตี monster ด่านนี้ก่อนเลยแล้วกันเนี่ยผมจัดเซตไฟไว้อะนะจริงๆจะจัดเซตความมืดนั่นแหละแต่คิดว่าเซตไฟอ่ะน่าจะโอเคกว่านะครับเน้นแบบยิงรัวๆเนาะอ่ะนี่อะตีไง ตีไปนะครับเดี๋ยวดูนะทางซ้ายนะว่า skill เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลากมาก่อนโอ้โหเป็นฝูงอย่างนี้ก็ดูหน่อยละกัน ปัง โอ้โหยังจะเบิ้มอะครับอ่ะเปิดเปิดวงหน่อยไอ้วงนี้โกง <laughs> ของคิริกมันโกงจัดอะนี่บอกเลยนะครับรู้สึก skill นี้เป็น skill ของพีซนะมันอยู่ในสายของพีซนะครับดึงมาจากพีซก็จัดเซต combo ไว้แบบเป็นสาย burn สายต่อสายยิงอะตัวผมอะแล้วก็ธาตุไฟด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชาสักหน่อยแล้วกันไหนๆก็กลับมาเข้าเกมอีกครั้งหนึ่งก็เปิดกาชาให้หน่อยให้โลกมันรู้ไปหน่อยว่าใครเข้าเกลือเกมเนี่ย ไปไปดูกาชากันฮะ มาที่เรียกเลย นี่เลยเรียกแบบเรียกขานแล้วก็กาชาทุกคน ไปก่อนเราจะไปทำ challenge เราก็ขอเปิดกาชาก่อน นี่ตอนนี้ก็เป็นกาชาสัตว์เลี้ยงอะนะรู้สึกกาชาสัตว์เลี้ยงจะเป็นตู้น่าจะถาวรป่ะตู้เนี้ยกาชาสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ใช้ตั๋วกาชาสิบใบตอนนี้ผมมียี่สิบใบไงก็เปิดอย่างเชิงไปหน่อยตูมเลขไปเลยขอแบบตัวดีๆได้ปะล่ะนี่ไง กล่องเพนูลัมที่คุ้นเคย <laughs> เอาหน่อยโอ้โหเกลือดิจานอย่างนี้ โอ้โหไปตุ่มที่สองเอาหน่อยเฮ้ยสีทองสีทองว่ะแต่เมื่อกี้ก็สีทองหรือเปล่าเมื่อกี้ก็สีทองใช่ไหมล่ะ ว่าไงมา เฮ้ยเฮ้ยสีทอง น้ำยาสัตว์ <laughs> มาทำไมเนี่ยโอ้โห อย่างชอบอ่ะเอาอีกสักหน่อยอีกสักหน่อยปลาเพชรยังเหลืออีกสักหน่อยแล้วกัน นี่เอาอีกสักหน่อยตูมที่สามมันต้องแบบสักหน่อยหรือเปล่าสีทองสีม่วงก็ได้ไอ late game เนี้ยไอสัตว์เลี้ยงเนี่ยตัว god เนี่ยเป็นสีม่วง มาเฮ้ยเออโอเคโอเค โอเคได้หมอนี่มามันก็ใช้ได้อยู่เนี่ยสักตูมอีกสักตูม <laughs> อีกสักตูม อีกสักตูมมาตูมที่สี่ตูมที่สี่พอแล้วพอเอ้ยเดี๋ยวอีกห้าอีกสักตูมดีกว่าเป็นตูมที่ห้าพอดี มาตูมที่สี่หมุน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 ก็เกลือดิ <laughs> โอ้ตูมที่ห้าไปครับผมเพชรแบบเป็นเพชรดองด้วย <laughs> ไป มาตูมที่ห้าเนี่ยครับไปครับตูมที่ห้านำโชคเลขห้านำโชคไป มาเลยเอาเลิกเอาใช้หน่อยเอาเลิกเอาใช้หน่อยละกัน มาเดี๋ยวเราไปดู challenge กันว่าผมเนี่ยจะเล่น challenge อะไรในคลิปนี้นะครับก็ไปดูกันที่ dungeon นะครับนี่ dungeon ที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะเป็น dungeon Flame Dragon นะครับอยู่ที่ Dragon Air นะจะเป็นตัวนี้ Flame Dragon Nest นี่คือ last boss ที่สุดในตอนนี้ใน patch นี้นะ Flame Dragon ตัวนี้โอ้โหพลังลบเป็นแสนเลยเหรอแสนสามเลยนะคือไอเนี่ยก็ว่ายากแล้วไอซี Dragon Air เนี่ยคิดว่ายากแล้วนะเพราะว่าเป็นตัวที่อัพขั้นหกสิบด้วยเป็นเกี่ยวกับคลาสหกสิบอะนะคือไอ้นี่ยากกว่า <laughs> ใครก็สรรหาคอนเทนต์มาเนี่ยโอ้โห แต่อย่างที่บอกอะคือแบบต้นคลิปไงเราบอกไปยังไงเราต้องทำให้ได้คอนเทนต์หนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งร้อยวินาทีเนี่ยมันจะ easy คือ easy เกินไงสำหรับผมไงสำหรับคนอื่นคิดว่ายากใช่ไหมสำหรับผมเนี่ยมัน easy เกินแล้วดูของที่ drop เนี่ยก็เป็นอาวุธนะมีอาวุธรองมีเกราะนะฮะแล้วก็สีแดงสุ่มอาวุธหลักสีแดง ถ้าชนะตัวนี้คือได้สีแดงเลยนะโอกาสนะแต่มันเป็นไปไม่ได้ <laughs> เป็นไปไม่ได้ แต่มันชนะนี่เป็นไปไม่ได้แต่เราสามารถทำ challenge นี้ได้อย่างนี้มันต้องโซโล่แล้วมาก็แค่แบบหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีสี่สิบสี่สิบห้า easy โอ้โหนี่ไงบอส end game อย่างจะตึงอะครับน้องๆมาหน่อยอลังการงานสร้างเปิดตัวอย่างอลังการงานสร้าง นี่นี่คือโฉมหน้าของ Flame Dragon ตัวอย่างใหญ่ คือมันตัวใหญ่กว่าไอ้นั่นอีกปะคือมันตัวใหญ่กว่าอะไรนะไอ้มังกรตัวนั้นอะไอ้ตัวที่อัพคลาสใช่ไหม มันใหญ่กว่าอีกเอาเด ยังไงอะหนึ่งนาทีกว่าตอนนี้คือแบบจับเวลาตึงๆเลยไง เฮ้ยเป็นแสนเลยเหรอครับพี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้ easy easy หนุ่ม easy ครับโอ้ เฮ้ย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  เฮ้ย ยังไงอะกี่นาทีแล้ววะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน เพื่อนโอ้โห คือมันแค่หนึ่งนาทีครึ่งเองอะครับน้องๆคือมันก็ง่ายไปหรือเปล่า ตัวว่าตัวไปหาเพื่อนมาเล่นดีกว่า
Few moments later.
มา
เราต้องวางแผนไหม
วางแผนเออ
อืมเราต้องมีแผนไหม
เนี่ยลงสามคนเลยมันต้องมาเร็วหรือเปล่าหนึ่งนาทีสี่สิบไงเขาบอกมาเขาบอกหนึ่งนาทีสี่สิบอ่ะ
อืม หนึ่งนาทีสี่สิบ
ใช่
โม
หนึ่ง
อ่าอ่าอ่าการซีนขึ้น
หนึ่งนาทีสี่สิบไงเขาบอกให้อยู่ให้ถึงหรือเปล่า
เอาไว้ถึงผมว่าได้เราทำได้
เอ้ย มีว่ะมีบอกคนได้ว่ะคนได้มาแน่บอกเงี้ย
อืมไปเลยบัฟโอ้โหย
เอาเลยดิ
โดนตีเป็นแสนสกิลเข้าสองพัน
มาดิครับผมหนึ่งนาทีนะ หนึ่งนาทีนะตัวเนี้ยนี่ไงหลบให้พ้นนะเออ
โอ้ โหสองแสน
ต้องเสนกว่าบอกแล้ว
สองแสน
หนึ่งนาทีสี่สิบหรอโอ้โหโดนคือประเด็นคือไอ้ตัวเนี้ยไอ้คิลิกที่ที่ใช้เนี่ยไม่รู้แม่งฮิวยังไง ก็คือไอ้วงตรงนี้มันหลบยังไงประเด็น
โอ้โหสามแสน
ล้ม เราดึงเราดึงเชงไหมเราดึงเชงไหมเรารอแบบ
ดึงดึงเช็ค
หายหายไปสักสามสิบวิอ่ะมันจะมีชุด buff อมตะมันในนี้ปะแบบว่ามัน มันกัน damage แต่มันไม่กันสถานะแล้วพอสถานะการอมตะหายปุ๊บตายเลย
เรา มันเกมมันได้ด้วยหรอ
อะไร ได้เออ
โอ้เกินไปตัวเนี้ย
แหม challenge
มันจะอยู่ถึงไหมวะคลิปเนี้ยก็แค่แบบหนึ่งนาทีครึ่งหนึ่งนาทีสี่สิบสี่สิบห้า easy easy
นั่นสิครับ
เออเขาเขาบอกอะไรนะบอกว่าแบบห้ามห้ามชุบด้วยถ้าถ้าห้ามชุบนี่คือแบบหยาบเลย
ห้ามชุดผมให้เลยทั้งคืนนะให้ทั้งวันนะ
ทั้งคืน ให้ทั้งวันน่ะให้ทั้งวันวะ
อืม
อืมกิจกรรมร้อยวันตึงๆมาเดะ
มันน่าจะ
อืม
เฮ้ย skill อะไร
เฮ้ย เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะมีแบบวางพื้นปะวางพื้นมันไม่รู้หลบยังไงอะวางพื้นอะแต่เนี้ยหลบได้อยู่ตรงนี้ easy เนี่ยมันจะมีวางพื้นอยู่อะใต้ตีนเราหนึ่งหนึ่งรอบอะหลบไม่ไม่เป็น
อ่าต้อง ulti ป่ะครับ ulti แบบ ulti หลบอ่ะ
ulti หลบอ๋อ
เนี่ยเพราะว่าพอรู้สึกว่า ulti แล้วเราอมตะโอ้ยกูเอ้ย
<laughs> ulti แล้วอมตะไง
เฮ้ยได้
ให้โอกาสเราหน่อยเนาะทุกคนที่ดูอยู่เนาะ <laughs> ใครก็แบบมีชีวิตเดียวแล้วไม่ตายบ้างอะไม่มีหรอกดันเนี้ย
อืม
ตายทุกตัว
ไม่เคย
ดูด
อืมอิร่อย อร่อยจนต้องซ้ำโอ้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 
โอเค
อุ้ยมัน
ก็คืนชีพต่อไปเลยแล้วกัน
มันยิงเป็นแบบมันยิงโอ้โหยิง
มันยิงเวอร์เกินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่ขนาดอมตะเนี่ย โอ้โหโอ้โหเกินปุยมุยเกินเกินปุยมุย
โอ้โห
เดี๋ยว
ไม่ได้เดินนะ ไม่ได้เดินเลย
เฮ้ย เอาไว้เอาเข้าไว้เสือต้องต้องต้องย้ำหน่อยต้องยื้อไว้ก่อนต้องยื้อ
เฮ้ย เฮ้ยผมอยู่ผมดึง
เอ้ยยังอยู่ยังเลือดยังอยู่หนึ่งนาทีสิบห้าวิสิบเจ็ด
ผม ผม เฮ้ย
สิบเจ็ดวิแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันตึงอ่ะโอ้โหจบไง
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเอ้ยเอ้ย หมด
คือชิปเด็กรอบหนึ่งปะใช่ไหม
หมดเลยหมดหมด
เฮ้ยมัน
โอ้ย
เอ้ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโอ้โห easy
อะไรอ่ะ
อีกสิบวิอ่ะ
โอ้จบเลี้ยว จบเลี้ยว
โอ้ไม่เกินไปว่ะจริงอีกสิบวิเองเหรอ
ผมว่าเรามาดีเว้ยเสียบที่ชาร์จ
เสียบที่ชาร์จว่ะ มีคนเสียบที่ชาร์จว่ะ
อืมเอาสักหน่อย
เฮ้ยแม่งแรงจัดจริง
แต่ว่าไปเอฟเฟกต์มันอลังการมากเลยนะครับ
ใช่เอฟเฟกต์มันอลังการ ก็ตามสไตล์ Dragon Nest นั่นแหละเอฟเฟกต์มันตึงอยู่แล้ว เกมมันดีอืม
ใช่ไหม อืม
ใครมันเคลียร์ได้วะ <laughs> อยากเห็นหน้าจัด
ต้องว่างต้องว่างอย่างแรกต้องว่าง
ต้องว่างเหรอนี่เรายังแบบยังตอดมันไม่ถึงแบบหลอดหลอดแดงเลย
อืมบอส ส่งไปหา dev dev ครับเกม bug เปล่าครับเนี่ย
มึงเลื่อนร้อยนึงเลยอะร้อยล้านด้วย
อืมเลือดเยอะมาก
แค่ขนาดแบบไม่ตีอะแค่เดินเฉยๆอะแม่งยังไม่รอดแล้วอะ
อุ้ยมันอ๋อมันมี skill skill พื้นที่เป็นหนามขึ้นมาน่าจะต้องหลบอันนั้นก่อนนะครับ แต่ว่าเหมือน อุ้ย
เฮ้ยรอดได้ไงอะเฮ้ยเดี๋ยวมันหลบตรงไหนอะ
อ่า หลบข้างข้าง
มันมีที่หลบปะ
ข้างซ้าย
มันต้องมีที่หลบดิวะ ใช่ปะ
ใช่ใช่มันมีที่หลบอยู่ โอ้ยโอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้างหน้าหรือเปล่าใช่ไหม
โอ้ย
ปัง เฮ้ยมีแผนเอาก่อนเอาก่อนมา
อ่าได้โอ้โห
มาแน่ หรือว่าแผนคืออะไรคือถ้าใครตายเพิ่งชุบไปคนที่เหลือมันชุบมาก่อนอย่างละรอบพอ
อ่า
เพราะเพราะว่าเราเนี่ยจะคืนชีพทุกคนพร้อมกันไม่ได้เว้ย อย่างนั้นเราจะตุยหมดทั้งตี้เว้ย เราต้องแบบ
อืม
ค่อยๆคืนชีพทีละคนสองคนเหลือค่าคอร์สไว้คืนชีพเป็นไงเจ็ดสิบล้านไอคิวป่ะ
สุดยอด
ใครตายนี่คือแบบนอนนอนอืดเลยนะไอคนที่อยู่ก็คือแบบเดินไป
ฝากไปด้วยนะครับ
<laughs> ฝากด้วย ฝากด้วยนะครับวะ มาหนึ่งวิว่ะมาถึงก็หนึ่งวิเลยอ่ะ มาถึงก็หนึ่งวิเลย
อืม
มันต้องตีก่อนป่ะใช่ป่ะ
น่าจะต้องไปเปิด
มันต้องตีก่อนนี่ไง
อ๋อนี่เฟสหนึ่ง
มันต้องตีก่อน มันต้องตีก่อนอย่างนั้นน่ะหรอ
เหมือน เอ๋
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนหรอกหนุ่มไม่โดน
เหมือนมัน เหมือนมันจะมี indicator ที่แบบว่าบอกว่ามันจะโจมตีทางไหนนะผมว่าอาจจะต้องหลบหรือเปล่านะ
ใช่ถ้าถ้าตรงนั้นอ่ะใช่แต่เกี้ยวกาดเนี่ยยังไง <laughs> เกี้ยวกาดเนี่ยคือยังไงเดี๋ยวใครชุบใครชุบก่อน
โอ้ย ใคร เดี๋ยวผมก่อนก็ได้เดี๋ยวผมออกไปวิ่งรถแล่นให้
ได้ ได้ได้ได้
ผมพร้อมที่จะจบหนึ่งร้อย
เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ
อ๋อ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 โอ้ย
เฮ้ยแต่อย่าลืมว่ามีหลอดเขียวนะหมีนะอย่าลืมนะมีหลอดเขียวนะ
อืม
เออเสือรีบตายเด้
เออรออ๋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 อเออ
<laughs> เอ
โอเคผมตายแล้ว
อ เออเอาไง โอ้ตายเร็วเกินเดี๋ยวขอชุบก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยมันเกินไปจริงมันเกินไปจริงเนี่ยเนี่ยก็กดอันติไปเลยเนี่ยเป็นไงอมตะ
อืมเดี๋ยวต่อไปตาผม
อมตะครับ
อืม
โอ้โหหลบเฮ้ยมันจะใช้ฝัดอย่างนี้ทุกตาเลยเหรอ ทั้งคลิปเลยเหรอเนี่ย
หมดหมดแล้ว
ใครชุบเสือชุบดิใช่ไหม
ผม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 มาแล้วผมอืมอืมอืมเดินหลบ
เออ เฮ้ยมันมันฝัด skill จัดอะดูดิ
ใช่ใช่มันใส่ skill ไม่หยุดเลยอ่ะโอ้โอ้
เฮ้ยมันโกงเกินอะดูดิมันฝัด
โอ้ยโอ้ย
skill ว่ะ
โอ้
เฮ้ยยี่สิบสองวิยี่สิบสองวิ ยี่สิบสอง
ผมตายผมตายผมตาย
ตายอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เกินไปเกินไปมันฝัดโอ้โหมึงจะฝัดอะไรขนาดนี้เพื่อนเฮ้ยรอดว่ะรอดว่ะครับ รอดว่ะครับมาแน่ว่ะสามสิบแปดมาแน่
อืม
มา
ใครใคร
เฮ้ย เรียบร้อยหนึ่งนาทีสี่สิบวิ
โอ้ยสุดยอด
ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะ มาอืมไม่อยากจะพูดเยอะเนี่ยคือต่อให้ด้วยคือแบบเกมบอกอะไรหนึ่งนาทีสี่สิบพี่ว่าเนี่ยแบบต่อให้แบบสักสี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเค วันนี้เราก็ success นะแบบแก๊งเราก็แบบหนึ่งนาทีสี่สิบอ่ะ ก็คือล่อไปสองนาทีอ่ะตอนเนี้ยคือเก่งจัดอืม
จริง ใครก็สู้ไม่ได้
เรียบร้อยเกม เออ challenge นี้เราผ่านวะคือแบบ easy หรือเปล่า ก็หนึ่งร้อยวันเนาะคือเป็นการครบรอบหนึ่งร้อยวันของ Dragon Nest ในวันนี้ ถือว่ามันไหมมัน <laughs> มัน
มันครับ
ล้มมันเลย
อืมกดชุบไม่หยุด
ก็ชุบไม่หยุดเลย คือใครก็จะยืนไหวอะ โอเควะ ก่อนที่พวกเราจะลากันไปเนี่ย ใครที่อยากจะเล่น Dragon Nest นะครับ ในตอนนี้เขาก็อย่างที่ผมเล่นไปให้ดูเมื่อกี้คือมี Flame Dragon เข้ามาใหม่ แล้วก็มีกิจกรรม First Pass ด้วยก็คือผ่านครั้งแรกอะนะ ใครที่อยากแบบเป็นตัวตึงของวงการจะผ่านครั้งแรกเนี่ย ก็มาร่วมในกิจกรรม First Pass ของทางตัวเกมได้นะ นอกจากนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่าทางเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมออฟไลน์ด้วย ก็คือกิจกรรมแบบในหน้าเพจหน้าอะไรเงี้ยก็รอติดตามกันได้นะฮะ แล้วก็ใครที่สนใจก็ดาวน์โหลดข้างล่าง เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนั่นแหละ เกมนะก็ไปโหลดมาเล่นกัน หรือว่าใครอยากจะทำคอนเทนต์กับเพื่อนแบบผมก็ <laughs> โชคดี <laughs> โชคดี นะสักแบบสักสี่นาทีอ่ะใครสนใจก็ไปลองยืนก็ได้นะครับ <laughs> ขนาดตัวหกสิบตัวยังแตกเลย นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับกับเกม Dragon Nest สอง Evolution นะครับได้กลับมาเล่นกันอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ไม่ต่างอะไรกับ feeling ก็คือไม่ต่างอะไรกับตอนที่มันเปิดมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมตั้งแต่แบบตอนช่วงกลางปีเลย ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปผมมาส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปไลค์ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Dragon Nest สอง Evolution หรือว่าเกมไหนๆในซีรีส์อะไรก็รอติดตามกันนะครับ สวัสดีผม